สายตรวจกำลังมา ตัวเล็กตัวเล็กนี่ใช่ไหม โอ้
เอายกหมูอยู่พี่ ยกหมูยกหมู
เหตุ ยกหมูขึ้นชั้นสอง เนื่องจากหมูตัวเท่าหมูเด้งผู้แจ้งไม่สามารถยกหมูขึ้นได้ สายตรวจกำลังมา หมูจ๋าพี่มาแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กนี่ใช่ไหม โอ้ โอ้พ่อ ได้ไหมไปได้ไหมได้อยู่สามร้อย
เอายกหมูอยู่พี่ ยกหมูยกหมู หมู น้ำท่วมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปพี่เดี๋ยวเข้าสอนออยู่ เอาเอ็มแดงซองนี้
มาแล้ว
ครับครับ
มา